เรื่องนี้ต้องระวังนะครับ คุณรู้ได้ไงอะไรเป็นพุทธวจนะ พุทธวจนะเนี่ยแปลตามถ้อยคำคือคำพูดของพระพุทธเจ้า สองพันห้าร้อย กว่าปีมาแล้ว เราจะรู้ได้ไงว่าท่านพูดอย่างนี้จริงๆหรือเปล่า ในพระไตรปิฎกเองก็ทรงจำกันมาสังคายนาตั้งสามครั้งแล้ว มาเขียนขึ้นที่ลังกาทวีป พระพุทธเจ้านิพพานไปห้าร้อยปีแล้วถึงมาเขียนขึ้น แล้วเราเชื่อได้ไหมครับ ที่เขียนนั้น อาจารย์พุทธทาสบอกพระไตรปิฎกเนี่ยฉีกทิ้งได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เราต้องเชื่ออาจารย์พุทธทาสมันก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อ คำตอบก็คือว่าอะไรก็ตามคำสั่งสอนที่ช่วยให้เราลดความเห็นแก่ตัว ช่วยให้เราเพิ่มความรักเมตตากรุณา อันนั้นคือหัวใจของพระพุทธเจ้า หัวใจพุทธศาสนา และศาสนาที่เขาสอนแบบเดียวกันครับ ลดความเห็นแก่ตัว มีความรัก ศาสนาอิสลามก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราเข้าใจอันนี้แล้วเนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นห่วงครับ นี่เป็นพุทธวจนะ หรือไม่เป็นพุทธวจนะ อะไรก็ตามที่ช่วยเราลดความเห็นแก่ตัว นี่ปัญหาการลดความเห็นแก่ตัวไม่ใช่ของง่าย นี่บางครั้งเนี่ยครูบาอาจารย์ก็ช่วยได้ บางคนก็ไปหาโคเอนกา โคเอนกาเขาไม่ใช้คำว่าพุทธศาสนาเลยด้วยซ้ำนะครับ คือเขาสอนให้คุณปฏิบัติธรรมเฉยๆ ก็มีประโยชน์ ในบางคนก็บอกไม่ได้ ต้องเชื่อตามครูบาอาจารย์ ก็ไม่เป็นไรถ้าคุณเชื่อตามครูบาอาจารย์แบบนั้นก็ได้ หลวงหลวงพ่อเทียนก็อย่างหนึ่ง ฝึกแบบอาจารย์ชาก็อย่าง อันนี้มันเป็นวิธีการเท่านั้นกัน แต่ประเด็นก็คือว่าอะไรก็ตามที่ช่วยคุณมีสติ ให้มีวิจารณญาณ ให้ลดความเห็นแก่ตัว ให้เพิ่มความรัก ความเมตตากรุณา อันนั้นคุณคุณเดินไปถูกทางแล้ว และทีนี้จะให้ลึกซึ้งมากไปกว่านั้น ก็ว่าไปเป็นเรื่องๆ